เราเห็นเลยว่าทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลงต่อเนื่องและล่าสุดเองเนี่ยก็ปรับตัวลงหลุดบริเวณ สามพัน กับ สามร้อย เหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำไมทองคำเนี่ยถึงปรับตัวลง ซึ่งผมมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวลงต่อนะครับบริเวณ สามพันสองร้อยหกสิบ เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับสำคัญแล้วก็วิ่งมาอีกทีนึงในบริเวณ สามพันสองร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยให้รับเล่นสั้นไปก่อนนะครับ สามพันสองร้อยหกสิบ กับ สามพันสองร้อย เนี่ยผมมองว่ายังพอรับได้ ถ้าดีดเด้งนะ สามพันสามร้อยสี่สิบ ให้ขายทิ้งระยะสั้นไปก่อน เพราะว่าในแนวโน้มระยะสูงตรงนี้เนี่ยผมมองว่า upside ตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นยากแล้ว
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาท ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน gold to go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับ แล้วก็เจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทรดเดอร์เจนะครับ ก็วันนี้นะครับโอ้โหตลาดทองคำปั่นป่วนเป็นที่เรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับ เราเห็นเลยว่าทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลงต่อเนื่องและล่าสุดเองเนี่ยก็ปรับตัวลงหลุดบริเวณ สามพัน กับ สามร้อย เหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเวลาล่าสุดเลยนะครับอยู่ที่บริเวณ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ไปแล้วนะครับหลายคนถามว่าเฮ้ยสงครามอิสราเอลอิหร่านเนี่ยมันก็ยังดูไม่ได้ยุติดีอิสราเอลกับปาเลสไตน์ก็ยังไม่ดีนะครับหรือว่าจะเป็นยูเครนรัสเซียเองก็ยังมีอยู่นะครับการเจรจาการค้าก็ยังไม่ได้ดูมีจะดิวออกอะไรมาเยอะแยะเท่าไหร่นะครับแล้วอย่างเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจเองเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยได้ดีเลยทั้งโลกนะครับแต่ ทำไมทองคำเนี่ยถึงปรับตัวลงนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเนี่ยแหละนะครับว่าวันนี้เนี่ยทำไมทองคำถึงปรับตัวลง และทำไมทองคำเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยจะมีแนวโน้มปรับตัวลงต่อด้วยหรือว่าจะมีการปรับฐานเกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันจริงๆเนื้อหาในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีผลกระทบต่อนโยบายทางการคลังของหลายประเทศแล้วก็มีนโยบายทางการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเราต้องมานั่งวิเคราะห์กันแล้วแหละว่าทองคำตอนนี้เองเนี่ยเป็นอย่างไรสถานการณ์ในตลาดเป็นอย่างไรและเราเนี่ยจะทำอย่างไรกับทองคำกันดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าว่า วันนี้เราต้องติดตามอะไรกันบ้างและเราควรเล่นกลยุทธ์ทองคำอย่างไรก่อนเข้าสู่เนื้อหาของเราฝากเพื่อนๆทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยครับ เรามาเริ่มจากตัวเลขเศรษฐกิจกันก่อนดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยอะไรที่น่าจับตามองกันบ้าง ในช่วงวันนี้เองแน่นอนว่าเรามีตัวเลขเศรษฐกิจหนึ่งตัวที่ต้องจับตามองคือตัวเลข พี ซี อี พี ซี อี เป็นหนึ่งในดัชนีเงินเฟ้อครับเป็นดัชนีเงินเฟ้อที่มีการ เวทสัดส่วนหรือว่าการคิดคำนวณสัดส่วนน้ำหนักเนี่ย ของตัวการบริโภคเนี่ยอ้างอิงเบี่ยงเบนไปในทางการบริโภคเยอะกว่า ซี พี ไอ อ่าเพราะฉะนั้นมันจะสะท้อนได้ดีถึงการว่าคนในสหรัฐเนี่ยโอ้จับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างไรบ้างอ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยจะออกมาได้ค่อนข้างดีกว่า ซี พี ไอ นะถ้าดูถึงเรื่องของการบริโภคพื้นฐานเป็นหลักนะครับ ประเด็นในช่วงสัปดาห์หน้าเองเนี่ยโอ้โหคือเหมือนวันศุกร์หน้าเนี่ยต้องยอมรับตรงๆว่ามี อ่าศุกร์หน้าเป็นวันหยุดสหรัฐก็เลยไม่มี Nonfarm นะเราไม่ค่อยจะเห็นแบบนี้เกิดขึ้นกับ Nonfarm เท่าไหร่ซึ่ง Nonfarm ในรอบนี้เองออกวันพฤหัสนะครับ อ่าต้องเน้นย้ำว่า Nonfarm รอบนี้ออกวันพฤหัสและ unemployment rate ก็ยังต้องติดตามว่าจะปรับตัวขึ้นหรือไม่ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เองเนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงและจับตามองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกำลัง ถดถอยหรือเปล่าเพราะว่าอย่างเฟดเองก็คาดการณ์ จี ดี พี ของสหรัฐ ลดลงด้วยเช่นกันครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าจับตาดู Nonfarm เนาะแต่ว่า คนที่เล่นตามข่าวหรือว่าเล่นในช่วงข่าวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอึกกระทึกเท่าไหร่เนาะนะครับเนื่องจากช่วงนี้ Nonfarm เองไม่ค่อยเหวี่ยงเท่าไหร่นะอ่าแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในตัวที่เราต้องติดตามมองนะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยในอนาคตจะเป็นอย่างไรอ่า เรามาดูในประเด็นของข่าวกันดีกว่านะครับซึ่ง โหวันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าหลายประเด็นหลายจุดเลยที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีการปรับตัวเหวี่ยงขึ้นบางวันเป็นร้อยเหรียญบางวันห้าสิบเหรียญเป็นเรื่องปกติ ก็เป็นพวกประเด็นข่าวพวกนี้แหละครับพวก ประเด็นข่าวการเมืองประเด็นข่าวการเงินนะครับโดยล่าสุดเองนะครับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็มีการ จะตั้ง นะครับเฟดเงาขึ้นมา เฟดเงาคืออะไรหลายคนในนั่งเห็นว่าเฮ้ยเป็นตัวแทนเฟดหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นตำแหน่งอย่างเป็นทางการหรือไม่ ต้องอธิบายแบบนี้ครับว่าเฟดเงาเนี่ยเป็นแค่ชื่ออุปโลกขึ้นมา เท่านั้นเหมือนเป็นฉายาแล้วกันนะครับซึ่งเฟดเงาคือใครเฟดเงาคือบุคคลผู้ที่เป็น นักวิชาการมีชื่อเสียงหรือมีอิทธิพลในการเมืองสหรัฐอเมริกา เป็นใครก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นประธานเฟดคนก่อน นักวิเคราะห์ชื่อดังของสหรัฐอเมริกาแบงก์ใหญ่แบงก์ดังหรือว่าคนมีชื่อเสียงในการวิเคราะห์ ข่าวในสหรัฐอเมริกาหรือคนที่สามารถออกบทวิเคราะห์ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยอ่ะอะไรแบบเนี้ยพวกนี้เนี่ยเป็นเฟดเงาได้หมดเลยซึ่งคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอยากจัดตั้งเฟดเงาขึ้นมาอย่างเป็นทางการให้ ออกพวกบทวิเคราะห์หรือว่าออกอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อแสดงต่อสื่อ นะครับพอสื่อออกไปปุ๊บ ประชาชนอ่านประชาชนรับรู้และมีคนเชื่อเฟดเงาเยอะเนี่ย ทางเฟดจริงๆเนี่ย จะโดนกดดันทันทีนะครับเพราะว่าทางเฟดเองมันก็ต้องฟังเสียงตลาดฟังเสียงประชาชนและบางทีพอเฟดเงาเนี่ยออกไปว่าเศรษฐกิจจะถดถอยเนี่ยบางทีตลาดหุ้นอาจจะโดนเทขายก่อนก็ได้ นะครับการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้เฟดเนี่ยก็ต้องมองในหลายๆแง่มุมหลายๆมิติเพราะว่าสิ่งที่เฟดเงาพูดอาจจะมีอิทธิพลมากกว่าสิ่งที่เฟดพูดและเฟดอาจจะต้องโดนกดดันเพราะว่าเช่นตอนแรกเนี่ยตลาดอาจจะไม่ได้แบบอ่าโดนเทขายเยอะเฟดก็ยังพอสร้างความเชื่อมั่นจากคำพูดได้ใช่ไหมครับแต่พอเฟดเงาพูดแบบนี้เนี่ยถ้าตลาดเทขายเยอะแล้วเฟดยังไม่ทำตามอีกเนี่ยตลาดมันอาจจะ ทำให้เกิด crash ได้หรือว่ามีการขาดสภาพคล่องระยะสั้นได้อันนี้แหละคือสิ่งที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่สามารถกดดันคุณเจอโรมพาเวลได้ในปีหกในอีกหลายปีเลยแหละนะครับจนกว่าเขาจะหมดวาระปีหกเก้าอ่ะนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยคือการกดดันทางกระแสสังคมนั่นเองนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเลยเป็นประเด็นหนึ่งในประเด็นนะที่กำลังจะบอกว่าเฟดเนี่ย อาจจะมีแนวโน้มในการกดดันให้ลดดอกเบี้ยได้ในอนาคตนะครับอ่ะก็เป็นทำให้ดอลลาร์ในระยะสั้นเนี่ยนะครับดูมีการอ่อนค่าบ้างเล็กน้อยนะฮะโอเคก็จริงๆอันนี้เนี่ยในระยะสั้นๆเองนะนะครับถ้ามีเฟดเงามีลดดอกเบี้ยเศรษฐกิจสหรัฐเป็นสถานะ risk on เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ทองคำก็น่าจะโดนกดดันด้วยแหละนะครับซึ่งในปีนี้เองเนี่ยเราเห็นเลยว่าในประเด็นของเฟดเองเนี่ยน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยโหเขาคาดการไว้ถึงสามครั้งเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามดูแล้วกันเพราะคุณเจอโรมพาวเวลเองก็ยังไม่ได้มีให้ความเห็นในประเด็นตรงนี้เท่าไหร่นะว่าเขาอยากปรับลดดอกเบี้ยเพราะว่าเขายังอยากดูผลกระทบของเงินเฟ้อจากนโยบายภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เอง คือต้องติดตามมองอย่างใกล้ชิดนะว่ากระแสสังคมณตอนนั้นเองเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้ามีเฟดเงาจริง น่าจะมีความปั่นป่วนครั้งใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะทำให้อ่านัก trading หรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ย อาจจะเข้าไปเก็งกำไรได้นะครับหลังจากนี้ก็อาจจะมี volume ค่อนข้างสูงนะก็พยายาม drop เรื่องความเสี่ยงของตัวเองลงแล้วกัน นะครับอ่ะ ในตัวที่สองเอง ล่าสุดก็มีโอ้โหประเด็นใหญ่เหมือนกันคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับยะอ่ายื่นมาตราแปดเก้าเก้านะครับให้กับทางสภาผู้แทนกับสภาสูงเนาะในการร่างมติออกมาซึ่งในมาตราแปดเก้าเก้าเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็เป็นที่ถกเถียงกันในตลาดค่อนข้างเยอะในประเด็นนี้นะครับเพราะว่าในมาตราแปดเก้าเก้าเองเนี่ยมันคือการเพิ่มอำนาจให้คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยในการแทรกแซงการขึ้นภาษีสำหรับธุรกิจกิจการ dividend หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นเงินได้จากสหรัฐเนี่ยให้เขาสามารถมีอำนาจในการปรับขึ้นภาษีได้ โดยเฉพาะประเทศต่างๆที่โอเคสมมุติว่าการเจรจาทางการค้าออกมาไม่ดีประเทศเขาเกินดุลแล้วยังเอาเปรียบสหรัฐเนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์อาจจะบอกว่าอ่าประเทศ A คุณเอาเปรียบสหรัฐ คนที่มาลงทุนได้รายได้ได้กำไรจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องโดนปรับขึ้นภาษีทั้งหมดสมมุติเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันกลายเป็นว่าอ่าการความเชื่อมั่นในการเข้ามาลงทุนในสหรัฐเนี่ยหรือว่าผลประกอบการต่างๆเนี่ยที่จะออกไปจากสหรัฐเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันอาจจะถูกฟอร์สบ้างบางส่วนแล้วก็ยังอาจจะถูกแทรกแซงจากนโยบายภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์อีกเนี่ย อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยมีการผันผวนได้นะครับในโดยเฉพาะตลาดหุ้นนะอาจจะมีการเทขายครั้งใหญ่ได้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการรายได้กำไรต่างๆเองเนี่ยมันอาจจะมีการปรับตัวลดลงซึ่งตลาดหุ้นจะเป็นตลาดที่ได้รับความเสี่ยงที่สูงที่สุดนะครับประเด็นนี้อาจจะทำให้ทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นได้นะถ้ามาตรานี้มันผ่านนะแล้วมาตรานี้เองเนี่ยผมมองว่ามันมีความสอดคล้องอย่างหนึ่งก็คือ คือวันในวันที่สี่กรกฎาคมของเราเนี่ยนะครับจะเป็นวันที่ อ่าจบเก้าสิบวันที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ผ่อนปลนไว้เนาะซึ่งการเจรจาทางการค้าเนี่ยมันก็มีหลายประเทศที่ยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงผมมองว่าเขาพยายามร่างไอ้มาตราแปดเก้าเก้านี้เนี่ยเพื่อมาทดแทนความกดดันในบางส่วนของเก้าสิบวันที่ลดลงนะครับแล้วหลังจากที่แบบอุ้ยคุณเจรจาคุณอะไรไปเนี่ยนะครับมันบรรลุข้อตกลงแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะ follow up เขาก็อยากจะมีแรงกดดันขับเคลื่อนอะไรต่างๆเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นเนาะนะครับเขาก็เลยออกมาตราแปดเก้าเก้าเพื่อมากดดันตลาดหลังจากวันที่สี่กรกฎาคมนี้ต่อด้วยนะครับแต่แน่นอนว่าถึงแม้ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์พยายามผลักดันเนี่ยแต่คุณสกอตต์เบเซนต์เองเนี่ยเขาก็โต้แย้งออกมานะเขาบอกว่าในหลายๆมาตราที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บอ่าดอกเบี้ยทับซ้อนการเก็บภาษีทับซ้อนเนี่ยนะครับเขาน่าจะถูกอ่าแก้ไขไปที่เรียบร้อยจากการประชุม จี เจ็ด ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคือในประเด็นของมาตราแปดเก้าเก้านะ คือ อาจจะมีแนวโน้มไม่ผ่านสูงกว่าผ่านนะครับแล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่เหมือนกำลังจะโชว์ศักยภาพอำนาจของคุณโดนัลด์ทรัมป์ว่าถ้าการเจรจาการค้าไม่ผ่านเนี่ยผมอาจจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมาเล่นงานคุณได้ตลอดเวลาซึ่งถ้าเกิดว่าผ่านพวกสภาผู้แทนสภาสูงอะไรพวกนี้เนี่ยไปแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันเป็นการถูกกฎหมายอย่างถูกต้อง ตามวิธีการเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นในเรื่องของเหตุฉุกเฉินเหตุอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถเอามาลบข้อโต้แย้งได้นะครับแต่ว่าผมมองว่าแนวโน้มเนี่ยคือเราเห็นภาพนะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย เขาเลือก การเจรจาเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคือเราต้องมองเกมของคุณโดนัลด์ทรัมป์ให้ออกก่อนว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย เขาจะข่มขู่เขาจะอะไรก็ตามเนี่ยแต่เขา พยายามให้ทางออกตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการยืดอายุบ้างการเข้ามาพูดคุยบ้างหรือว่าการลงให้บางส่วนบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงครามเองหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเจรจาทางการค้าการคลังเองก็ตามเนี่ยมันมักจะเกิดแบบนี้ขึ้นตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมมองว่ามาตรานี้เนี่ยเป็นแค่หนึ่งในคำขู่แล้วคิดว่า ถ้าจะผ่านนะยังต้องมีการปรับแก้เนื้อหาในในมาตรา แปดเก้าเก้า เนี่ยอีกค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ต้องปรับให้มันซอฟต์ลงกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีผลกระทบในภาพยาวของตลาดหุ้นของสหรัฐได้ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้อาจจะโดนปักตกไปก่อนในรอบนี้นะครับ ถ้าเกิดจะผ่านจริงเนี่ยคงต้องใช้เวลาอีกสักพักอีกสักระยะหนึ่งเลย อ่ะเพราะฉะนั้นเองนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยน่าจะไม่ได้มีผลลบหรือผลบวกต่อทองคำเท่าไหร่ แต่ในระยะสั้นเองเนี่ยจริงๆทองคำควรได้รับอานิสงส์นะ แต่ก็อย่างที่เห็นไปนะครับ ว่าทองคำปรับตัวลงนะประเด็นแรกทองคำก็ควรได้รับอานิสงส์เหมือนกัน แต่ก็ปรับตัวลงนะครับทำให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเริ่มเข้าสู่ภาวะ risk on นะนะครับ แล้วทองคำเนี่ยเริ่มเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ดูมีความหวัง ไม่ได้ดูมีความที่นักลงทุนเนี่ยอยากเข้ามาถือเพื่อหาผลตอบแทนและวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าทองคำเป็นตลาดที่ค่อนข้างมีคนเข้ามาเก็งกำไรสูงมากๆ และทำให้ตลาดเนี่ยมันก็ค่อนข้างบับเบิ้ลระดับหนึ่งในมุมผมนะ เพราะว่ามันขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นประเด็นข่าวสงครามข่าวเจรจา อ่าข่าวพวกอ่าเจรจาทางการค้า ข่าวอ่า trade war เนี่ยต่างๆเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันก็เลยผลักดันทองคำมาถึงระดับนี้นะครับ โอเคนะครับ แน่นอนว่าในประเด็นที่เราไม่พูดถึงกันไม่ได้เลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องสืบเนื่องมาจากผมย้อนไปในอิหร่านกับอิสราเอลก่อนนะครับทำไมมันถึงมีเกี่ยวเนื่องกันนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปให้เล็กๆน้อยๆและประเด็นนี้แหละ คือผมมองว่าเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทำให้โลกเนี่ยเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้น และทำให้ทองคำเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลง และหลังจากนี้เนี่ยการปรับตัวขึ้นของทองคำเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นได้จำกัดมากๆ และอาจจะเป็นขาลงของทองคำในในอนาคตได้เลยนะครับ หนึ่งในประเด็นเนี่ยคือผมต้องบอกก่อนว่าทำไมผมถึงพูดว่าทางคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถึงวางเกมการเมืองวางเกมต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อกดดันการเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยเขาหาทางลงได้ทั้งหมดเลยนะครับจริงๆถ้าเกิดว่าเรามองเป็นเนื้อเรื่องเนื้อหาเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเกมการเมืองของสหรัฐอเมริกาก็เป็นไปได้ และการวางเกมของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการวางเกมที่ไม่มีใครรู้นะครับอาจจะรู้กันหมดทุกฝ่ายแล้วก็ได้นะครับเริ่มจากอ่าอิหร่านอิสราเอลที่ผมกำลังจะไออิหร่านกับอิสราเอลถูกแล้วที่ผมจะพูดถึงก่อนนะครับแน่นอนว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ส่งขีปนาวุธรูปแบบใหม่นะครับที่มีการทิ้งตัวลงไปเนี่ยจะมีการขุดเจาะเข้าไปในตัวพื้นดินก่อนนะครับแล้วก็เป็นการระเบิดทีหลัง ซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้เองเนี่ยก็บอกตรงว่ายังไม่มีใครได้เอามาใช้นะครับนอกจากสหรัฐอเมริกาและดูเป็นการโชว์ศักยภาพอำนาจที่ค่อนข้างน่าแปลกใหม่มากนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าหนึ่งเลยเนี่ยการยิงขีปนาวุธคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ได้ถูกขัดขวางนะครับแล้วก็มีการปล่อยพิสัยมาเนี่ยคือเขาบอกว่าการที่จะวิ่ง อ่าตัวขีปนาวุธเนี่ยผ่านน่านฟ้าไปได้หลายๆประเทศเนี่ยเขาต้องมีการขอกันก่อนเป็นเดือนๆนะนะไม่ใช่อยู่ดีๆจะยิงก็ยิงได้นะเพราะฉะนั้นแผนการการปล่อยขีปนาวุธตัวนี้เองเนี่ยนะครับ คือต้องบอกตัวว่าถูกวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะมีการทำลายฐานทัพในอิหร่าน อ่านะครับอันนี้ประเด็นแรกนะครับซึ่งถ้าเกิดเราย้อนกลับไปอีกว่าถ้าเกิดประเด็นนี้เนี่ยมันถูกการวางแผนมาแล้วเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปว่าการบุกของอิสราเอลเข้าอิหร่านในครั้งแรกๆเนี่ยนะครับอาจจะเป็นการเปิดทางของสหรัฐอเมริกาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้นะครับในการเข้าทำลายฐานทัพโครงสร้างทางนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับซึ่งแน่นอนว่าการบุกฐานทัพทำลายเนี่ยนะครับในสื่อข่าวท้องถิ่นของของฝั่งอ่าอิหร่านเองเนี่ยนะครับก็มีก็มีภาพนะครับภาพถ่ายจากทางดาวเทียมเนี่ยแหละนะครับออกมาบอกว่าเฮ้ย อิหร่านเนี่ยนะครับได้มีการอ่า เหมือนมีรถบรรทุกเนี่ยขนาดใหญ่มากๆเลยต่อแถวกันเป็นขบวนเลยเนี่ยนะครับมีการเข้าไปในฐานทัพโครงการนิวเคลียร์เนี่ยในตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตลอดเลยนะครับคำถามคือว่าทำไมมันถึงต้องทำแบบนั้นนะครับหนึ่งใน ภาพของการวิเคราะห์เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นการเตรียมกันตั้งแต่แรกหรือเปล่าในการขนทรัพยากรหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่มีความสำคัญในโครงการอาวุธนิวเคลียร์ตัวนี้เนี่ยออกมานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอะไรก็ตามที่เป็นกัมมันตภาพรังสีที่มันอาจจะมีผลกระทบต่อการระเบิดได้เนี่ยให้ขนออกมาก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจากที่มีการทิ้งขีปนาวุธลงไปเองเนี่ยแล้วมีการระเบิดแน่นอนว่ามันทำลาย โครงสร้างพื้นฐานบางอย่างของอิหร่านอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับปรุงเนี่ย เป็นเดือนหรือเป็นปีก็อะไรก็แล้วแต่นะนะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่มีใครกังวลเรื่องกัมมันตภาพรังสีที่แพร่ระบาดออกมาแล้วก็ยังไม่เห็นข่าวด้วยว่าเอ้ยมีกัมมันตภาพรังสีในการรั่วไหลออกมาจาก นะครับในเรื่องของโรงงานพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าเหมือนมันถูกวางเกมออกมาอยู่แล้วว่าสหรัฐต้องการโชว์ศักยภาพอำนาจในอาวุธสงครามอิหร่านยอมลงให้ในการที่ให้สหรัฐเนี่ยเข้ามาโจมตีฐานทัพแต่ไม่ได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานในทุกส่วนและอิหร่านเองเนี่ยนะครับก็ยังมีการนะครับยิงขีปนาวุธกลับไปที่ ฐานทัพของสหรัฐในกาตาร์เนาะนะครับซึ่งแน่นอนว่ากาตาร์กับ อิหร่านเนี่ยนะครับโอ้โห แทบจะเป็นเพื่อนรักกันอะนะครับมันก็ไม่ไม่มีความจำเป็นต้องขัดใจอะไรตรงนี้กันเลยนะครับแล้วการยิงไปตรงนี้เนี่ยก็ดูไม่ได้มีเหตุการณ์หรือมีอะไรสำคัญแล้วก็เป็นการยิงแบบขีปนาวุธเบาๆออกไปเพื่อไปเตือนอะไรประมาณเนี้ยนะครับดูเหมือนว่า อิหร่านเนี่ยเลือกคือเหมือนมีทางลงอยู่แล้วว่าการทำลายฐานทัพในสหรัฐในกาตาร์เนี่ยเป็นการให้ทางลงกับอิหร่านว่ารัฐบาลก็ไม่เสียหน้านะครับที่ อ่าสหรัฐโจมตีแล้วเขาได้โจมตีสหรัฐกลับนะครับแล้วในเรื่องของอิสราเอลเองเนี่ยนะครับก็ได้ข้อตกลงที่สมบูรณ์ก็คือการที่อิหร่านเนี่ยหยุดในการพัฒนานิวเคลียร์ขั้นสูงอิหร่านเองเนี่ยก็คงจะได้ทางลงเหมือนกันนะครับในการที่เขาสามารถบรรลุข้อตกลงในการผลิตพลังงานจากนิวเคลียร์ในระยะยาวกับประชาคมโลกได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเกมมันเป็นแบบนี้จริงสหรัฐก็ได้ประโยชน์ในหลายๆแง่มุมด้วยนะครับเพราะว่าเราเห็นเลยว่าตอนที่สหรัฐเข้าโจมตีหรืออะไรก็ตามเนี่ยจีนรัสเซียเอง ไม่ได้เข้ามาแทรกแซงแล้วมีผลบทบาททางการเมืองเท่าไหร่ด้วยนะครับมันมันมันกลายเป็นว่าเห็นว่าแบบเฮ้ยเกมนี้เนี่ยมันดูแปลกๆนะมันดูกันสู้กันแปลกๆแบบมันดูแบบสมบูรณ์แบบมันดูลงตัวกันหมดเลยแล้วยิง ก่อนนั้นเนี่ยคือทางคุณโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีบทต่อท้ายในตอนสุดท้ายด้วยว่าเฮ้ย ถ้าอิหร่านเนี่ยจะส่งน้ำมันไปขายให้จีนเนี่ยไม่เป็นไรนะ คุณสามารถรับได้แต่ว่าก็มีแบ่งๆมาซื้อกับสหรัฐบ้างบางส่วนละกันอะไรประมาณเนี้ยนะคือมันเป็นการเป็นว่าแบบเฮ้ยมันดูมีทางลงไปหมดในทุกๆด้านเลยนะครับกลายเป็นว่ามันมันมันเห็นแบบนี้เนี่ยดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูลงตัวและดูการวางวางแผนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกมนี้เรามองกันจริงๆเนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับไปในข่าวตอนนี้เองที่ผมกำลังเปิดขึ้นดูนะครับล่าสุดเองเนี่ยสหรัฐอเมริกาได้บรรลุข้อตกลงกับทางนาโต้เนาะนะครับในการที่ ให้ทุกประเทศประชาคมในนาโต้เนี่ยนะครับ ร่วมมือกันเพิ่ม นะครับเพิ่ม การใช้จ่าย เข้ามาในนาโต้เนี่ยเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีบางประเทศไม่จ่ายบางประเทศจ่ายเยอะบางประเทศจ่ายน้อยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอมันมันมันทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกประเทศเองเนี่ยนะครับต้องเข้ามาสนับสนุนงบประมาณตัวนี้เนี่ยเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่าย นะครับการที่มันบอกมาแบบนี้เนี่ยสิ่งที่คุณโดนัลด์ทรัมป์หรือสหรัฐอเมริกาได้คืออะไร เราต้องบอกก่อนว่า นาโต้เนี่ยคือเป็นอ่า เป็นหน่วยงานที่ถูกอ่าจัดตั้งมาเนี่ยนะครับก็คือการรวมกลุ่มจัดตั้งมาเนี่ยเพื่อปกป้อง คุ้มครองนะครับประเทศต่างๆที่เป็นสมาชิก จากภัยคุกคามอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีนโยบายทางอ่ากระทรวงอ่ากลาโหมกระทรวงอะไรพวกนี้เนี่ยที่เกี่ยวกับพวกการทำสงครามเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นการสู้รบเพื่อปกป้องดินแดนเนี่ยนะครับอยู่แล้วนะครับการเพิ่มมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหมายความว่า งบนโยบายของ นาโต้เนี่ย ที่สหรัฐเคยออกมาเยอะๆเนี่ยมันจะออกลดลงอ่าหนึ่งนะสอง ประเทศต่างๆที่เพิ่มงบนโยบายเนี่ยเขาเอาเงินไปทำอะไร เขาก็เอาเงินไปซื้ออาวุธสงครามจากสหรัฐอเมริกานะครับกลายเป็นว่าสหรัฐงดลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังขายอาวุธทางสงครามได้มากขึ้นด้วยถึงบอกว่าเกมนี้เนี่ยพอเราเห็นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงแสนยานุภาพในอาวุธสงครามของสหรัฐอเมริกาที่เข้าไปในอิหร่านเนี่ยมันกลายเป็นบอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยไอออนโดมเนี่ยทุกคนอยากได้ไหม อ่ะถูกไหมในอิสราเอลที่ป้องกันมาตลอดเนี่ยทุกประเทศอยากได้หมดนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีป้องกันน่านฟ้าอย่างไอออนโดมนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของขีปนาวุธในการยิงไฮเปอร์โซนิกหรืออะไรต่างๆเนี่ยทุกคนอยากได้ไหมทุกประเทศอยากได้ในการปกป้องดินแดนของตัวเองนะครับมันกลายเป็นว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย จะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นได้นะครับแล้วก็จะย้อนกลับไปในอดีตที่ผมเคยบอกกับทุกคนไว้เลยว่านะครับสิ่งที่สหรัฐต้องการคืออะไรเขาไม่ได้ต้องการสงครามเขาไม่ได้ต้องการทะเลาะเบาะแว้งแต่สิ่งที่เขาต้องการคือการเจรจาให้เขาสามารถเกินดุลทางการค้าได้ให้สามารถสร้างรายได้และลดงบประมาณของเขาได้ ซึ่งตรงนี้มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ผมเคยพูดในอดีตที่ผ่านมาตลอดนะครับว่า เขาเนี่ยกำลังเดินเกมมาในสิ่งที่เขาต้องการ และถ้าเกิดเรามองเห็นกันจริงๆแล้วโลกเห็นกันจริงๆเนี่ยคือผมว่าในกองทุนระดับโลกก็เห็นกันเหมือนๆกันนะครับว่า โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ได้ต้องการเปิดสงครามอย่างเต็มรูปแบบไม่ได้ต้องการขัดแย้งอย่างเต็มรูปแบบเขาต้องการทำการค้าและเขาเป็นนักธุรกิจนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะมองเห็นว่าหลังจากนี้ถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์จะพูดจะทำอะไรเนี่ย อาจจะจบด้วยการเจรจาทางการค้านะครับและวันนี้เองสหรัฐเนี่ยกำลังเข้าสู่การขยายนะครับในเรื่องของการ export การพยายามลดการ import ลงในบางส่วนนะครับแล้วเขาก็พยายามในจุดนี้มาตลอดนะครับซึ่งผมมองว่าการเจรจาการค้าที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือยุติลงใน เก้าสิบ วันเนี่ยจะมีการต่ออายุสัญญาขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ผลักดันทองคำปรับตัวขึ้นซึ่งในตอนแรกนะคุณโดนัลด์ทรัมป์คงจะขู่ข่มขู่ในการเพิ่มภาษีนู่นนี่นั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทองคำจะขึ้นได้ไม่เยอะมากเพราะเขารู้ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ยังไงก็ต้องยืดอายุสัญญาออกไปนะครับเหมือนกันในสงครามอิสราเอลอิหร่านเนี่ยนะครับมันก็เป็นแค่เกมการเมืองที่เขาจะลงให้ได้ทุกฝ่ายหนึ่งเลยคืออิหร่านจะต้องบรรลุข้อตกลงในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์เป็นพลังงานโดยมีการตรวจสอบอย่างถูกต้องเต็มรูปแบบนะครับอิสราเอลก็ได้ได้ผลอันนี้ส่งไปว่าเอ้ยประเทศไม่โดนภัยคุกคามเศรษฐกิจกำลังจะฟื้นตัวนะครับแล้วก็หาทางลงให้อิสราเอลด้วยนะครับสหรัฐแน่นอนว่าเขาก็ได้ขายอาวุธไงนะครับเขาได้ขายอาวุธเราได้สร้างความเชื่อมั่นให้โลกเห็นแล้วว่าอเมริกาเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะทำลายฐานทัพของอิหร่านอย่างเงี้ยโอ้โห เขาบุกเข้าไปทีเดียวเนี่ย โรงงานนิวเคลียร์ขนาดใหญ่สามที่เนี่ยของอิหร่านเนี่ย พังหมดนะนะครับเขาก็บอกแล้วว่าสหรัฐยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าสิ่งที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ต้องการเนี่ยไม่ได้ต้องการสงครามต้องการเจรจาตั้งแต่แรกแต่มันก็มีความกังวลในตลาดจริงๆที่เกิดขึ้นนะครับที่ทำให้ทองคำวิ่งไป สามพันห้าร้อย เหรียญเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากความกังวลตรงนี้นะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดจะคลายกังวลลดลงเพราะว่ารู้ เขาเรียกว่าเทคนิคของคุณโดนัลด์ทรัมป์แล้วว่าเขาจะเป็นคนอย่างไรนะครับซึ่งผมมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวลงต่อนะครับบริเวณ สามพันสองร้อยหกสิบ เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับสำคัญแล้วก็วิ่งมาอีกทีนึงในบริเวณ สามพันสองร้อย นะครับซึ่งถ้าเกิดว่า สามพันสองร้อย เนี่ยยังรับอยู่ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเคยเป็นแนวรับของเทนเส้น trend line ของเก่าเนาะนะครับ ก็ยังอาจจะมีการดีดขึ้นได้ แต่ว่าถ้าหลุดไปอีกทีนึงเนี่ย ผมมองว่าทองคำน่าจะวิ่งไป สามพัน เหรียญในในระยะเวลาอันใกล้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยให้รับเล่นสั้นไปก่อนนะครับ สามพันสองร้อยหกสิบ กับ สามพันสองร้อย เนี่ยผมมองว่ายังพอรับได้ ถ้าดีดเด้งนะ สามพันสามร้อยสี่สิบ ให้ขายทิ้งระยะสั้นไปก่อน เพราะว่าในแนวโน้มระยะสูงตรงนี้เนี่ยผมมองว่า upside ตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นยากละ เพราะว่าระดับความหนักของแบบการเกิดสงครามอีกรอบหนึ่งการโจมตีกันอีกรอบหนึ่งที่หนักหน่วงและยังทำให้ตลาดเนี่ยเกิดความกังวลได้เหมือนรอบที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากขึ้นละ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยคือแน่นอนว่าราคาพลังงานก็จะต้องปรับตัวลดลง ทองคำก็คงจะปรับตัวลดลง เงินเฟ้อปรับตัวลดลงนะ เฟดก็จะมี อ่าอำนาจในการขยายตัวนี้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวโดนัลด์ทรัมป์ก็จะมาเคลมอีกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยตั้งเฟดเงามาเพื่อกดดันทางคุณเจอโรมพาวเวลและเป็นประสบความสำเร็จทำให้เฟดมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอะไรแบบเนี้ยนะครับเขาก็จะผลพรรณนาของเขาไปอ่ะนะครับว่าเขาทำสำเร็จนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเองตัวนี้เองเนี่ยนะครับก็ติดตามมองแล้วกัน แต่ว่าทองคำในระยะสั้นเองเนี่ยผมมองว่าจะมีแนวโน้มกดดันมากกว่าที่จะขึ้นได้นะครับ ก็ตรงนี้เอง สามพันสองร้อยสิบ หนึ่งไม้นะครับ สามพันสองร้อย อาจจะหนึ่งไม้ได้นะครับ ถ้าหลุดไปก็ขัดไปก่อนตรงบริเวณ สามพันสองร้อย เนี่ย ถ้าหลุดไป สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วยืนไม่ได้นะครับ แล้วก็พุ่งต่อเนี่ยคัดไปเลยนะครับ วิ่งลงยาวแน่ๆนะครับ ส่วนสำหรับคนเล่นยาวอ่า คนเล่นยาวเนี่ยตรงบริเวณ สามพันสองร้อยสิบ ตรงนี้เนี่ย ผมว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยคือเก็บไม่ต้องเยอะนะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอของพอร์ตเล่นยาวนะครับ แล้วก็รอไปเก็บข้างล่างดีกว่า คือวันนี้เนี่ยคือ ผมไม่ได้มองว่าทองคำเป็นอยู่ในสินทรัพย์ที่ อยู่ใน first tier ละนะครับ ก็คือไม่ได้อยู่ในสินทรัพย์อันดับแรกที่นักลงทุนอยากจะเฝ้าใฝ่หาเหมือนในอดีตละนะครับ มันต้องใช้เวลาในการปรับตัวลงแหละนะครับ ไม่ใช่ทองคำเป็นขาลงในภาพยาว ห้า ปี สิบ ปีนะ คือทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงจริง อาจจะปรับตัวลงลึกมากไปถึง สองพันห้าร้อย เหรียญเลยก็เป็นไปได้นะครับ อาจจะใช้เวลา สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีก็ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยยังไงทองคำก็ต้องทำนิวไฮตาม คือถ้าโลกเรายังอยู่ทุนนิยมแล้วมีเงินเฟ้อแล้วมีการทำนโยบายทางการเงินแบบนี้เนี่ยยังไงทองคำนะ ไม่ต้องกลัวเลยคนที่ถือยาวเนี่ยต่อให้คุณรับตรงดอยดอยอะไรเนี่ยแค่ระยะเวลามันได้เนี่ยคุณก็แค่กำไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมบอกเนี่ยคือใน ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย ทำยังไงให้ได้กำไรเยอะขึ้นอ่ะอันนี้แหละคือกลยุทธ์สำคัญในการลงทุนทองคำในภาพยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นยาวตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ buy zone สำหรับผมนะครับ แล้วก็ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ว่าผมยังเป็นกองแช่งนะครับ ที่ก็ยังตรงไปตรงมานะครับ ว่าเออถ้าแบบว่าเรามองเกมกันจริงๆเนี่ยนะครับ ทองคำก็ดูมีแนวโน้มกดดันไปขาลงจริงๆนะครับ คือผมก็พยายามมองเกมให้สอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับอ่ะ โอเคครับ ก็เนื้อหาก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ สิ่งที่นักลงทุนต้องจับตามองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเฟดเงาจะมีอิทธิพลต่อการเมืองสหรัฐอย่างไรนะครับ มาตรา แปดเก้าเก้า จะผ่านหรือไม่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อ่าการเจรจาทางการค้าที่มันจะเกิดขึ้นนะครับในการยุติลงของ เก้าสิบ วันในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้เนี่ยจะมีการต่ออายุสัญญาหรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องจับตามองตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้า Non-Farm Payroll มีวันพฤหัสนะครับอย่าลืมนะนะครับก็ประมาณนี้ทองคำก็ให้เล่นย่อซื้อเป็นหลักแล้วก็อ่าฝากเพื่อนๆนิดนึงนะครับเป็นสุดท้ายแล้วแหละนะครับว่าอ่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นบทวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของผมหรือว่าเพื่อนๆทุกคนต่างๆเนี่ยนะครับขอให้เป็นหนึ่งในเนื้อหาในการตัดสินใจของคุณได้ดีขึ้นนะครับไม่ต้องมาเชื่อกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ย Money Management ผมยังให้ความสำคัญเสมอ จะเห็นบอกเลยว่าทำไมผมถึงบอกว่าให้แบ่งซอยไม้เก็บนะครับยังบอกว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยเก็บน้อยๆไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่ามันจะทำให้พอร์ตของคุณเนี่ยเติบโตในแนวระยะยาวนะครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมีดอดาวน้อยแล้วความเครียดของคุณจะลดลงด้วยครับวันนี้ขอลาไปด้วยครับสวัสดีครับ